เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมาครับ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆเสริมกำลังใจการใช้ชีวิตที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆกันก่อนนอนนะครับ หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่นๆก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า สิ่งดีๆทั้งหมด เล่าจากเรื่องจริงของครูคนหนึ่ง เขาอยู่ชั้นประถม3ในโรงเรียนที่ฉันสอน นักเรียนทั้ง34คนล้วนเป็นที่รักของฉัน แต่มาร์คถือเป็นศิษย์คนพิเศษ หน้าตาของเขาหมดจดเกลี้ยงเกลา ท่าทีมีความสุขเปี่ยมชีวิตชีวา บางครั้งแม้แต่การก่อกวนของเขาก็ยังน่าเอ็นดู แถมมาร์คก็ยังพูดไม่หยุดอีกด้วย ฉันพยายามบอกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าว่าห้ามพูดโดยไม่ได้รับอนุญาต ทว่าสิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมากก็คือ คำตอบที่จริงใจทุกครั้งหลังโดนฉันตักเตือนเรื่องพฤติกรรม ขอบคุณที่ตักเตือนผมครับซิสเตอร์ ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมัน แต่ไม่ช้าฉันก็เคยชินกับการได้ยินประโยคนี้วันละหลายครั้ง เช้าวันหนึ่ง ฉันเริ่มหมดความอดทนเมื่อมาร์คคุยจ้อไม่หยุด ฉันจึงพลาดพลั้งตามแบบของครูมือใหม่ ฉันมองหน้ามาร์คและพูดว่า ถ้าเธอพูดอีกคำเดียว ฉันจะเอาเทปกาวปิดปากเธอนะ ไม่ถึง10 วินาทีต่อมา ชักเพื่อนของเขาก็พูดขึ้นว่า มาร์คคุยอีกแล้วครับครู ฉันไม่ได้ขอให้นักเรียนคนไหนช่วยจับตาดูมาร์ค แต่เนื่องจากฉันได้เอ่ยปากว่าจะลงโทษเขาต่อหน้านักเรียนทั้งห้อง ฉันจึงต้องทำแบบนั้น ฉันยังจำฉากนั้นได้ราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ ฉันเดินไปที่โต๊ะ บรรจงเปิดลิ้นชักและหยิบเทปกาวออกมาม้วนหนึ่ง ฉันไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินตรงดิ่งไปที่โต๊ะของมาร์ค แล้วฉีกเทปกาวออกมา2 แผ่น แปะเป็นรูปกากบาทปิดทับปากของเขา จากนั้นฉันก็เดินกลับมาที่หน้าห้อง เมื่อฉันเหลือบมองดูมาร์คเพื่อดูว่าเขาจะทำอย่างไร เขาก็ขยิบตาให้ฉัน เท่านั้นแหละ ฉันก็กลั้นหัวเราะไม่อยู่ นักเรียนทั้งห้องส่งเสียงเฮ เมื่อฉันเดินกลับไปที่โต๊ะของมาร์ค ดึงเทปกาวออกแล้วยักไหล่ ถ้อยคำแรกที่เขาพูดออกมาก็คือ ขอบคุณครับที่ตักเตือนผมซิสเตอร์ เมื่อถึงปลายปีทางโรงเรียนขอให้ฉันเปลี่ยนไปสอนคณิตศาสตร์มัธยมต้น หลายปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว กว่าฉันจะรู้ตัวอีกที มาร์คก็มาอยู่ในชั้นเรียนอีกครั้ง เขาหล่อขึ้นกว่าแต่ก่อน และยังสุภาพเหมือนเดิม เนื่องจากต้องตั้งใจฟังคำสั่งของฉันในการเรียนคณิตศาสตร์แผนใหม่ เขาจึงไม่พูดอะไรมาก ขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยม3วันศุกร์วันหนึ่ง สถานการณ์ไม่ค่อยดีเอาเสียเลย เราคล่ำเคร่งกับเนื้อหาใหม่มาทั้งสัปดาห์ และฉันก็รู้สึกว่านักเรียนกำลังหงุดหงิดกับตัวเองมากขึ้น แถมยังอารมณ์เสียใส่กันและกัน ฉันต้องหยุดความฉุนเฉียวเหล่านี้ก่อนที่ทุกอย่างจะเกินความควบคุมได้ ดังนั้นฉันจึงขอให้เด็กๆเขียนรายชื่อเพื่อนทั้งหมดลงบนกระดาษ2แผ่น โดยเว้นที่ว่างระหว่างแต่ละชื่อเอาไว้ แล้วฉันก็บอกให้ทุกคนคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมชั้นแต่ละคน แล้วให้ทุกคนเขียนมันลงไป นักเรียนต้องใช้เวลาที่เหลือตลอดคาบกว่าจะทำงานนั้นเสร็จ แต่ขณะที่ออกจากห้อง ทุกคนก็มีกระดาษมาส่งให้ฉัน ชัก ยิ้มแป้น ส่วนมาร์คพูดว่า ขอบคุณที่สอนผมครับซิสเตอร์ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันเสาร์นั้น ฉันเขียนชื่อนักเรียนแต่ละคนลงบนกระดาษอีกแผ่น แล้วก็จดรายการสิ่งดีๆที่เพื่อนคนอื่นเขียนถึงนักเรียนคนๆนั้นลงไป เมื่อถึงวันจันทร์ ฉันก็มอบรายการนี้ให้กับนักเรียนแต่ละคน นักเรียนบางคนมีรายการถึง2หน้า ไม่ช้า เด็กทั้งห้องก็ยิ้มออก จริงหรือนี่ ฉันได้ยินเสียงกระซิบ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเรื่องนั้นจะสำคัญอะไรกับใครอ่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าคนอื่นชอบฉันมากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีใครเอ่ยถึงกระดาษพวกนั้นในห้องอีก ฉันก็ไม่รู้ว่าเด็กๆคุยกันหลังเลิกเรียนหรือคุยกับพ่อแม่บ้างหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไร แบบฝึกหัดนี้บรรลุเป้าหมายของมันแล้ว แล้วนักเรียนกลุ่มนั้นก็เลื่อนชั้นกันไป ผ่านมาหลายปี หลังฉันกลับจากลาพักร้อน พ่อแม่ของฉันไปรับที่สนามบิน ขณะขับรถกลับบ้าน แม่ก็ถามเรื่องการไปเที่ยวตามปกติ อากาศเป็นยังไงบ้าง ประสบการณ์ทั่วๆไปของฉันเป็นยังไง แล้วการสนทนาก็เงียบไปสักพัก แม่ชำเลืองมองดูพ่อ เหมือนจะพูดอะไรกับพ่อ แล้วพ่อของฉันก็พูดออกมา ครอบครัวของมาร์คโทรมาเมื่อคืนน่ะ หรอคะ ฉันพูด ดูไม่ได้ข่าวบ้านนั้นมาหลายปีแล้ว ไม่รู้ว่ามาร์คเป็นยังไงบ้าง พ่อตอบด้วยเสียงแผ่วว่า มาร์คเสียแล้วในเวียดนาม ฉันไม่เคยเห็นทหารนอนในโลงศพของกองทัพมาก่อนเลย มาร์คดูหล่อเหลามาก โตเป็นผู้ใหญ่มาก สิ่งที่ฉันคิดได้ในขณะนั้นก็คือ มาร์ค ครูจะยกเทปกาวทั้งหมดบนโลกนี้ให้กับเธอ ขอแค่เธอตื่นขึ้นมาคุยกับครู หลังเสร็จพิธี อดีตเพื่อนร่วมชั้นของมาร์คส่วนใหญ่ มุ่งหน้าไปที่บ้านไร่ของชัก เพื่อรับประทานอาหารเที่ยง พ่อกับแม่ของมาร์คก็อยู่ที่นั่นด้วย ท่าทางเหมือนกำลังรอฉันอยู่ เราอยากให้คุณดูอะไรสักหน่อย พ่อของมาร์คบอก แล้วล้วงหยิบกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งออกมา เขาเจอสิ่งนี้ในตัวมาร์คตอนมาร์คเสีย เราคิดว่าคุณน่าจะจำได้ เขากางกระเป๋าสตางค์ออก ค่อยๆดึงกระดาษสมุด2แผ่นที่เก่าจนเปื่อยออกมา มันมีเทปกาวติดไว้ชัดเจน ดูเหมือนถูกพับ และคลี่ออกมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ฉันรู้โดยไม่ต้องมองเลยว่า นั่นเป็นกระดาษที่ฉันเขียนรายการสิ่งดีๆ ที่เพื่อนร่วมชั้นของมาร์คเคยพูดเกี่ยวกับเขาเอาไว้ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทำอย่างนั้น แม่ของมาร์คพูดขึ้น อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะ มาร์คเก็บรักษามันไว้อย่างดี ชักเพื่อนของมาร์คยิ้มเขินๆแล้วพูดขึ้นว่า รายการของผมก็ยังอยู่ครับ อยู่ในลิ้นชักบนสุดของโต๊ะที่บ้าน ภรรยาของจอห์นก็บอกว่า จอห์นขอให้ฉันเอารายการของเขาใส่ไว้ในอัลบั้มแต่งงานค่ะ ของฉันก็มีเหมือนกัน มาริลีนบอก อยู่ในสมุดบันทึก จากนั้นวิกกี้ เพื่อนร่วมชั้นอีกคนก็ล้วงลงไปในกระเป๋าถือ หยิบกระเป๋าสตางค์ของเธอออกมา แล้วก็ให้เพื่อนๆดู ฉันพกสิ่งนี้ติดตัวไว้ตลอด วิกกี้พูดโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ฉันคิดว่าเราทุกคนคงเก็บเอาไว้อย่างดี ตอนนั้นเองที่ฉันนั่งลง แล้วร้องไห้ในที่สุด ฉันร้องไห้ให้กับมาร์คและเพื่อนๆของเขาทุกคน ที่จะไม่ได้เจอเขาอีกแล้ว ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาตัวเราให้เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ